สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสมัครโปรเน็ตทรูรายสัปดาห์นะครับ รวมทุกแพ็กเกจของเน็ตทรูนะครับรายสัปดาห์นะครับผมให้คุณเลือกนะครับสมัคร True นะครับตามความต้องการนะครับมีทั้งเน็ตไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โปรแรกกันนะครับโปรแรกนะครับ Unlimited นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี บวกโทรฟรีนะครับ ราคานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวม ค่าภาษีนะครับแต่ถ้าราคาที่รวมภาษีแล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์สาม สตางค์นะครับผม ก็นะครับสามารถใช้ความเร็วเน็ตที่หนึ่งเมกได้นะครับ เอ็ม บี นะครับผมไม่ลดสปีดนะไม่จำกัดปริมาณนะครับ สามารถโทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ระยะเวลานานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว นะครับ กดสมัครนะครับกดที่ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหกเจ็ดนะครับดอกจันหนึ่งเจ็ดสามสามสี่สี่หกหนึ่งนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ต่อมาครับมาดูอีกโปรหนึ่งนะครับ โปร Unlimited นะครับสี่สามารถใช้ สี่จี แล้วก็ ห้าจี ได้นะครับบวกโทรฟรีนะครับราคาโปรนี้นะครับอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ หนึ่งอาทิตย์นะครับแต่ยังไม่ได้รวมภาษีนะครับราคารวมภาษีแล้วอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์สาม บาทนะครับผม ก็ใช้ความเร็วนะครับโปรนี้นะครับที่สี่เมกนะครับผม ไม่ลดสปีดนะครับไม่จำกัดปริมาณนะครับโทรฟรีในเครือข่ายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับระยะเวลานานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสนใจโปรนี้นะครับกดสมัครแล้วนะครับกดที่ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามเจ็ดหกแปดดอกจันหนึ่งเจ็ดสามสี่สี่สี่หกหนึ่งนะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ ต่อมาเงื่อนไขนะครับ ค่าบริการบางแพ็กเกจนะครับอาจยังไม่ได้รวมภาษีนะครับมูลค่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรดดูรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับผมจะทิ้งลิงก์นะครับของ TrueMove นะครับผมเว็บไซต์เนาะนะครับแล้วก็อายุการใช้งานนะครับนับตั้ง จากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสมัครใช้บริการนะครับใช้งานแพ็กเกจเสริมได้ตามกำหนดจนถึง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับห้าสิบเก้านาทีนะครับ ซิมที่สมัครร่วมรายการสามารถสมัครแพ็กเกจเสริมได้ทุกประเภทซิมนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มาแนะนำโปรนะครับรายสัปดาห์ให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับถ้าสนใจโปรไหนก็กดสมัครตามที่ผมบอกข้างต้นได้เลยนะครับส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ